ฟลุ๊คมาเที่ยวอุทยานราชภัฏต่อนะครับ หันหน้ามาให้หน่อยครับ อืม
ลงนามเขียนชื่อนามสกุลให้ทุกท่านนะคะส่วนท่านที่สักการะนะคะด้านซ้ายมือพวงมาลัยอยู่พวงก็ได้เจ็ดพระองค์ค่ะ
นักท่องเที่ยวจ๋ารับพวงมาลัยกับสักการะก่อนได้ค่ะ
เลยนะคะลงนามเขียนชื่อนามสกุลได้เลยนะคะ เดินทางมาเหมือนจะเหนื่อยเลยนะคะ
ฟลุ๊คครับ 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 สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
ไม่ซื้อวัน
ซื้ออะไรครับ มันจะไหว้เหรอครับ อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้ลูกครับ ทูจ้าก่อนครับ อ่าหยอดลงไป ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ อ่า ครับ อ่า อ่าหยิบเลยลูก หยิบเลยอ่ะ อ่ะหยิบดีๆ
หยิบทั้งพวงเลยครับ
หยิบทั้งพวงดีๆลูก
ลุงน้อยมานี่
หนู
มานี่มานี่มามาไปดิไปดิไปดิ
หยิบทั้งพานลูก หนูหยิบมาทั้งพานลูก หยิบทั้งพาน ไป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 
พรให้มาเป็นอาหารอยู่กับป้าลูก ได้ป้าเอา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 เอาถอดรองเท้าขึ้นไปนั่งเลยน่ารักจังเลยลูก
อ้าว ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยลูก อ้าวครูต้าลูก ครูต้าด้วยครูต้าครับ เอาไว้ดีๆครับ ครูต้า อ่าครูต้า ยก ยกพานด้วยลูกยกพานด้วยครับ ยกพานด้วยครับครูต้าครับ เก่งมากครับ มาลูก ลุกขึ้น อ่ะลูกมาอันนี้นี่นี่กลับ เอาพวงมาลัยใส่ใส่พานนะให้คุณคุณย่าช่วยอ่ะคุณย่าช่วย อ่าคุณย่าช่วย อ่าให้คุณย่าช่วยนะคะ
เดินอ้อมไปทางนี้ลูก เดินอ้อมไปนะคะ มาตั้งนะโมตรงนี้ มานี่ย่าถือให้ โอ้โหถั่วดีด้วยเนี่ย
มาเร็วลูก มาลูก ระวัง อ่าค่อยๆลูก ค่อยๆ
จ้าด้วยสิเวลาวางเสร็จแล้ว ถ้าหนูจะเอารูปอันนี้คนเดียวนะก็
คุณจ้าด้วยลูก อ่ะคุณจ้า เก่งมากครับ คุณจ้าด้วยลูก คุณจ้าเก่งมากครับ
นั่นตาสีอะไรอ่ะ
คุณต้ายังลูก คุณต้าครับ
อ้าวหมวกอยู่นี่ นั่งนั่งนั่งเนี่ยนั่งเนี่ย หล่อจังเลยลูกเอ้ย เป็นทหารนะมาเป็นทหารที่นี่ป่ะไปอยู่กับแฟนป้าป่ะ
เอาไหมลูก
ไปอยู่แฟนกันนี่แหละ
ใช่
ไปถ่ายภาพได้ไปถ่ายภาพบนบันไดอะเย็นมากเลยนะ ไม่ร้อนนะ น่ารักจังเลยนะน่ะฉลาดนะเนี่ย
ดื้อ
ฮะ
ดื้อ
อุ้ยเด็กดื้อดิมาเด็กร้อง
ปุกจะกลับแล้วใช่ไหม bye bye ก่อนแล้วหันมา bye bye แล้ว ครับผมไปขึ้นรถ เก่งมากครับ เอาเดินถอยหลังทำไมอะลูก เอา อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ